วันนี้นี่ต้องบอกว่าถ้านับถอยหลังถึง ซีเกมส์เนี่ยเหลือเวลาอีกเพียง สี่สิบเก้า วันเท่านั้นแล้วนะครับ ก็จะถึงการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ที่ไทยจะเป็นเจ้าภาพครับ ระหว่างวันที่ เก้า ถึง ยี่สิบ ธันวาคมนี้นะฮะ แน่นอนว่ารายการเราวันนี้นี่เดี๋ยวเริ่มด้วยเรื่องของ ซีเกมส์กันก่อนเลยนะครับ เชื่อว่าตอนนี้แฟนกีฬาชาวไทยทุกท่านคงจะรับทราบเป็นอย่างดีแล้วนะครับว่า กรุงเทพมหานคร ชลบุรี และสงขลานี่จะเป็น สาม เมืองหลักที่ใช้ในการจัดการแข่งขันซีเกมส์ ในครั้งนี้นะครับ โดยล่าสุดครับ ทางดอกเตอร์ก้องศักดิ์ยอดมณีผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกทนะครับ พร้อมด้วยคุณชัยภักดิ์สิริวัฒน์ ซี อี โอ สหพันธ์กีฬาซีเกมส์และคุณชูชีพธรรมเพชร รองผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาก็ได้ร่วมกันเป็นประธานในการประชุมติดตามความก้าวหน้า การจัดการแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ของจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งก็เป็นการประชุมติดตามครั้งที่ สาม แล้วนะครับ เพราะว่าใกล้วันแข่งขันแล้วนะครับตอนนี้ โดยมีดาโตะโลเปงชูครับที่ปรึกษานักกฎหมายซีเกมส์ คริสชาน เซ็งเฮง ที่ปรึกษาฝ่ายเทคนิคกีฬาซีเกมส์ พลเรือเอกอธินาถปจายกฤษ ผู้อำนวยการสหพันธ์กีฬาเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ คุณซัม นางสาว สมจรสมิ่งคำเลิศผู้อำนวยการสำนักผู้ว่าการกกท นายยุทธนาจีนหีดผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากีฬาเป็นเลิศกกท ร่วมกันประชุมด้วยนะครับที่โรงแรมลากูน่าแกรนด์โฮเทลแอนด์สปาจังหวัดสงขลาเมื่อวานนี้นะครับซึ่งทางดอกเตอร์ก้องศักดิ์ก็ได้เปิดเผยครับว่าจังหวัดสงขลาเนี่ยจะร่วมจัดแข่งขันซีเกมส์ สิบ ชนิดกีฬาด้วยกันนะครับก็จะมีหมากรุกกาบัดดี้ฟุตบอลยูโดคาราเต้มวยปั้ม ปัญจักสีลัตวูซูมวยแล้วก็เปตองครับ ซึ่งเวลาในขณะนี้ก็กระชั้นชิดเข้ามา ถ้านับจากเมื่อวานนี้ก็เหลือเพียง ห้าสิบ วัน ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามแผนที่วางเอาไว้ครับทั้งเรื่องการเตรียมทัพนักกีฬาทีมชาติไทย หรือสถานที่จัดการแข่งขันทั้ง สาม จังหวัดถือว่ามีความพร้อมเกือบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับก็เชื่อว่าสามารถเป็นเจ้าภาพได้อย่างสง่างามครับ จึงอยากขอให้คนไทยทั้งประเทศเนี่ยเป็นกำลังใจให้นักกีฬาไทย รวมถึงติดตามข่าวสารข้อมูลการจัดการแข่งขันด้านต่างๆเพื่อที่จะได้เข้าไปชมและเชียร์กีฬาซีเกมส์ที่สนามแข่งขันจริง หรือชมการถ่ายทอดสดอยู่ที่บ้านครับและเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของการเป็นเจ้าภาพที่ดี ในการต้อนรับมิตรประเทศอาเซียนทั้ง สิบ ชาติที่จะเดินมาที่จะเดินทางมาแข่งขันที่ประเทศไทยครับเพื่อให้การแข่งขันกีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม เป็นการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่และน่าประทับใจมากที่สุดนะครับ โดยทางผู้ว่ากกทครับยังได้พูดถึง กีฬาซีเกมส์ครั้งที่ สามสิบสาม ด้วยนะครับที่มีการบรรจุแข่งขัน มากถึง ห้าสิบ ชนิดนะครับว่าทุกชนิดกีฬานั้นเป็นกีฬาสากลครับ โดยมีถึง ยี่สิบเจ็ด ชนิดที่บรรจุแข่งขันในโอลิมปิกเกมส์ และ เก้า ชนิดนะครับที่บรรจุแข่งขันในเอเชียนเกมส์ ส่วนกีฬาชนิดอื่นๆต่างเคยอยู่ในเวทีแข่งขันกีฬาระดับนานาชาติมาแล้วทั้งสิ้น กีฬาซีเกมส์ครั้งนี้เนี่ยจึงเป็นการยกระดับให้เป็นมหกรรมกีฬาสากลอย่างแท้จริงนะครับ สำหรับการแข่งขัน จะเริ่มต้นขึ้นวันที่ เก้า ธันวาคมนี้นะครับ มีถึง ห้าสิบ ชนิดกีฬาด้วยกัน ว่ายน้ำกรีฑายิงธนูแบดมินตันบาสเกตบอลเรือแคนูกันเชียงจักรยานขี่ม้าฟันดาบ ฟุตบอลกอล์ฟยิมนาสติกแฮนด์บอล ฮอกกี้ยูโดรักบี้เรือใบยิงปืนเทเบิลเทนนิส เทควันโดเทนนิสไตรกีฬาวอลเลย์บอลมวยปล้ำไอซ์สเก็ต ไอซ์ฮอกกี้ปัญจกีฬา ยกน้ำหนัก เบสบอลซอฟต์บอลบิลเลียดสนุกเกอร์มวยสากลฟลอร์บอลอีสปอร์ตมวยเน็ตบอลปัญจักสีลัตเปตองเซปักตะกร้อสควอช โบลิ่งเอ็กซ์ตรีมคาราเต้ยูยิสูคริกเก็ตวูซูกาบัดดี้เทคบอลคิกบ็อกซิ่ง วูดบอลแล้วก็หมากรุกสากลนี่คือ ห้าสิบ ชนิดกีฬาที่จะแข่งขันกันนะครับ เก้าถึงยี่สิบ ธันวาคมนี้ นอกจากนั้นยังมีกีฬาสาธิตอีก สาม ชนิดกีฬาด้วยนะครับก็คือกีฬาทางอากาศ ชักเย่อจานร่อนและกีฬาส่งเสริมมูลค่า หนึ่ง ชนิดก็คือ เอ็ม เอ็ม เอ ศิลปะการต่อสู้แบบผสมนั่นเองนะครับชิงชัยกันทั้งสิ้น ห้าร้อยเจ็ดสิบสี่ เหรียญทองด้วยกันนะครับ ก็สำหรับความคาดหวัง กกท.ก็คาดหวังผลงาน ทุกกีฬานะครับในซีเกมส์ สองพันยี่สิบห้า โดยเน้นไปที่วอลเลย์บอลและฟุตบอลครับต้องเหรียญทองนะครับ โดย ทางดร.ก้องศักดิ์ยอดมณีครับผู้ว่าการการกีฬาแห่งประเทศไทย ก็ได้เปิดเผยนะครับว่าซีเกมส์ครั้งนี้เนี่ย ที่บรรจุ กีฬาแข่งขันทั้งหมดเนี่ย จะเน้นเรื่องความเป็นมาตรฐานสากลด้วยความร่วมมือของสมาคมกีฬาแห่งประเทศไทยทุกสมาคมครับ ที่ร่วมมือจัดการแข่งขันครั้งนี้ให้ดีที่สุดเช่นเดียวกับความคาดหวังผลงานของทุกชนิดกีฬาที่ต้องการผลงานที่ดีที่สุดเช่นกันนะครับอาทิกีฬาที่เป็นโอลิมปิกสปอร์ตอย่างเทควันโดยกน้ำหนักแบดมินตัน ในขณะที่กีฬาพื้นฐานอย่างกรีฑาว่ายน้ำที่แม้บางอีเวนต์อาจจะไม่ได้เหรียญทองแต่ก็จะต้องทำผลงาน ทำสถิติให้ดีขึ้นกว่าเดิม หรือกีฬายอดนิยมเช่นฟุตบอลวอลเลย์บอลโดยเฉพาะฟุตบอล เราคาดหวังถึงเหรียญทองครับเพราะเป็นเหรียญใหญ่ และแฟนกีฬาต้องการเห็นทีมช้างศึกกลับมาคว้าเหรียญทองให้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับ ฟุตบอลชายซีเกมส์ของเราชุดนี้มีโค้ชวังธวัชชัยดำรงอ่องตระกูลเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะครับ และในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยเราอยู่ร่วมกลุ่ม A กับกัมพูชา และติมอร์เลสเตนะครับโดยในรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจะแข่งกันที่สนามติณสูลานนท์ จังหวัดสงขลา นะครับโดยทางโค้ชวังก็บอกว่าทุกเกมในซีเกมส์เนี่ยมีความสำคัญทั้งหมดไม่ว่าเราจะเจอกับใคร มีเป้าหมายเดียวคือต้องคว้าเหรียญทองให้ได้ เพราะนี่คือซีเกมส์ในบ้านของเราเองถ้าเราได้เก็บตัวและเตรียมทีมด้วยความพร้อมเต็มที่ ก็มีโอกาสสูงมากที่เราจะทำได้อ่าโค้ชวังบอกว่ามีโอกาสสูงนะครับที่ เราจะ ได้เหรียญทองในฟุตบอลชาย นะครับก็สำหรับ ฟุตบอลชายในมหกรรมกีฬาซีเกมส์นะครับ เราเนี่ย คว้าเหรียญทองไปมากที่สุด ถึงสิบหกสมัยด้วยกัน และเคยสร้างสถิติยิ่งใหญ่ด้วยการได้เหรียญทองแปดสมัยติดต่อกันนะครับ ซีเกมส์ครั้งที่สิบเจ็ดถึงซีเกมส์ครั้งที่ยี่สิบสี่ ก็คือช่วงปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยห้าสิบ แต่ถ้าย้อนไปครั้งล่าสุดที่เราได้เหรียญทองเนี่ยคือซีเกมส์ครั้งที่สามสิบเก้าอ่ะขออภัยครั้งที่ยี่สิบเก้าที่ประเทศมาเลเซีย เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครั้งนั้นเนี่ยเราชนะเจ้าภาพไป หนึ่งศูนย์ ในนัดชิงชนะเลิศ ส่วนการแข่งขันซีเกมส์ครั้งที่สามสิบสองเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็คือครั้งที่แล้วเนี่ย เราได้เหรียญเงินหลังจากแพ้อินโดนีเซีย สองประตูต่อห้านะครับ ก็ สำหรับ โค้ชวังก็ยังมีให้สัมภาษณ์อีกนะครับบอกว่า ทีมร่วมกลุ่มของเราเนี่ย ถือว่าไม่หนักมากแต่ก็ประมาทไม่ได้นะครับซึ่งติมอร์เลสเต แม้ในศึกชิงแชมป์อาเซียนที่อินโดนีเซียเมื่อเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา ทีมไทยจะชนะไป สี่ศูนย์ แต่รูปเกมติมอร์เขาครองบอลมากกว่าไทย ส่วนกัมพูชา ยู ยี่สิบสาม ถือว่าทำได้ดีครับตอนนี้ในอาเซียนประมาทใครไม่ได้เลยเพราะแต่ละทีมก็ยกระดับขึ้นมา ขณะเดียวกันก็ขึ้นอยู่กับทีมไทยด้วยครับว่าจะเตรียมพร้อมแค่ไหนกับตัวนักเตะที่จะได้มาฟอร์มทีม ในช่วง สองถึงสาม แคมป์ที่ผ่านมา และเมื่อถึงช่วงแข่งจะได้ครบสมบูรณ์แค่ไหน ส่วน นักข่าวก็ถามถึงสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมือง ระหว่างไทยกับกัมพูชานะครับว่า อาจจะทำให้เกมนี้เจอกันอาอาจจะทำให้เกมที่เจอกันเนี่ยมีความกดดัน มากกว่าเกมอื่นๆหรือไม่ โดยโค้ชวังบอกว่าเรื่องกีฬากับสถานการณ์ประเทศนั้นคนละเรื่องกันอยากให้ดูเป็นกีฬามากกว่าเป็นเรื่องของน้ำใจนักกีฬา การมีสปิริตและไทยก็เป็นเจ้าภาพด้วยต้องการ ต้อนรับทุกทีมที่มาเยือน สู้ในเกมกีฬา นะฮะนักบอลก็เข้าใจในจุดนี้สู้ใน เกมกีฬาต้องแข่งขันแบบมีน้ำใจ นักกีฬาต้องมีน้ำใจต่อกันและเชื่อว่ากัมพูชาเขาก็มาเพื่อที่จะแข่งกีฬานะครับต้องการที่จะมาโชว์ศักยภาพ ทางกีฬามากกว่า นะฮะ ก็ สำหรับฟุตบอลชายซีเกมส์เนี่ยแข่งสามกลุ่มกลุ่ม A มีไทยกัมพูชาติมอร์เลสเตก็จะแข่งที่สนามติณสูลานนท์ นะครับส่วนกลุ่ม B มีเวียดนามมาเลเซียลาวกลุ่ม C มีอินโดนีเซียเมียนมาฟิลิปปินส์สิงคโปร์ สองกลุ่มหลังเนี่ยแข่งที่สนามสมโภชเชียงใหม่เจ็ดร้อยปี นะครับรอบรองนี่แข่งสิบห้าธันวาคมและรอบชิงนี่สิบแปดธันวาคม ก็จะแข่งที่ราชมังคลากีฬาสถาน นะฮะนี่ก็คือ เรื่องของซีเกมส์ที่เรานำมาอัปเดตให้คุณผู้ฟังได้ทราบ กันก่อนตั้งแต่ช่วงต้นรายการเลยนะฮะ เอาล่ะก่อนจะไปดูผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยนะครับต้องฝากประชาสัมพันธ์กับแฟนๆรายการด้วยนะครับกับกิจกรรม Thailand Top Vote สองพันยี่สิบห้า ครับสาขากีฬา ร่วมโหวตสุดยอดนักกีฬาแห่งปีที่คุณชื่นชอบได้ง่ายๆครับเพียงพิมพ์ E ตัว E ใหญ่นะครับเว้นวรรคแล้วตามด้วยชื่อผู้ที่คุณต้องการเสนอส่งผ่านได้สองช่องทางครับ แอปพลิเคชัน Prompt Post นะครับ ไป search หาแอป Prompt Post กันได้นะครับ P R O M P T P O S T นะครับ ก็ครั้งละหกบาทนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือ เอส เอ็ม เอส ส่งมาที่ สี่หกแปด เก้าศูนย์ศูนย์ศูนย์ ช่องทางนี้ก็ครั้งละหกบาทเช่นเดียวกันนะครับ เริ่มเสนอชื่อได้ตั้งแต่ สิบห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับ ไปจนถึงวันที่สองพฤศจิกายนนะฮะ รายชื่อนักกีฬาที่ถูกเสนอชื่อเข้ามาแล้วนะครับก็จะมี โปรจีนอาทยาทิติกุลนะครับนักกอล์ฟสาวไทยเรามีเจ้าวิวกุลวุฒิครับนักแบดมินตัน ชมพู่พรพันธ์เกิดปราดนักวอลเลย์บอล เจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมันมูซานักฟุตซอล เจ้าบูมกาสิริสำเร็จครับนักเทนนิส เมสซี่เจครับชนาธิปสงกระสิน เพลย์เมเกอร์ทีมช้างศึกของเรา แล้วก็จะมีธนาคารชยาสมบัติด้วยนะครับนักปั่นจักรยานทีมชาติไทย คุณผู้ฟังสามารถติดตามความเคลื่อนไหวและผลโหวตได้ที่เว็บไซต์ ไทยแลนด์ท็อปโหวต ดอท เอ็มคอท ดอท เน็ต นะฮะ เอาละฮะไปดูผลการแข่งขันของนักกีฬาไทยกันครับ เมื่อวานนี้ก็มี เอฟ วัน หรือเทพชยาอุ่นหนูนะครับ นักสนุกเกอร์ชาวไทย มือ สี่สิบสาม ของโลกครับ ลงแข่งขันศึกสนุกเกอร์อาชีพโลกรายการ Northern Ireland Open สองพันยี่สิบห้า ที่ Waterfront Hall กรุงเบลฟาสต์ประเทศไอร์แลนด์เหนือนะฮะ โดยรอบนี้เนี่ยเป็นการดวลคิวในรอบ หกสิบสี่ คนครับ ซึ่ง เอฟ วัน หรือเทพชยาอุ่นหนูมือ สี่สิบสาม ของโลกชาวไทยเจอกับโจโอคอนเนอร์ครับ มือ ยี่สิบหก ของโลกจากอังกฤษ ถึงแม้ว่าอันดับโลกจะเป็นรองนะครับ แต่ว่าการพบกัน สาม ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย F ผลงานดีกว่า ชนะไป สอง แมตช์และแพ้แค่นัดเดียวนะฮะ การพบกันในแมตช์นี้เนี่ยทั้งคู่ก็ถือว่าสู้กันอย่างสูสีครับ เสมอกันที่ สามต่อสาม เฟรม ต้องตัดสินกันในเฟรมที่ เจ็ด แล้วปรากฏว่า เอฟ วัน เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้ครับ พร้อมกับคว้าชัยไปในที่สุด สี่ต่อสาม เฟรมครับ ทำสถิติชนะทางโจโอคอนเนอร์ครับ เป็นหนที่ สาม จากการเจอกันทั้งหมด สี่ ครั้ง จากชัยชนะดังกล่าวนี้ทำให้ เอฟ วัน ผ่านเข้ารอบ สามสิบสอง คนได้สำเร็จนะครับ แล้วก็จะไปเจอกับผู้ชนะระหว่างจางอันตาอันดับ สิบสี่ ของโลกจากจีนกับมาร์คเดวิส มือ ห้าสิบเก้า ของโลกจากอังกฤษต่อไปนั่นเองนะครับ ไปดูเรื่องของแบดมินตันกันบ้างครับคุณผู้ฟัง สัปดาห์นี้ก็จะเป็นการแข่งขันที่ฝรั่งเศสนะครับ มีนักแบดมินตันไทยไปแข่งกันหลายคนทีเดียวนะฮะ กับรายการ French Open สองพันยี่สิบห้า รายการระดับ World Tour Super เจ็ดร้อยห้าสิบ นอกเหนือจากการขับเคี่ยวอันดุเดือดเพื่อเก็บเกี่ยวคะแนนสะสมไปสู่การแข่งขัน World Tour Final ในช่วงปลายปีนี้แล้วนะครับ อีกหนึ่งเรื่องราวที่เปรียบเสมือนปมแห่งความท้าทายที่น่าจับตาเป็นพิเศษก็คือการกลับมาเยือนสนามอาถรรพ์ของเจ้าวิว กุลวุฒิวิทิตสารครับ นักแบดมินตันชายเดี่ยวตัวท็อปความหวังของทีมชาติไทยนั่นเอง นี่คือสังเวียนที่เจ้าวิวเคยทะลุเข้าถึงรอบชิงชนะเลิศมาแล้วถึง สาม ครั้ง แต่ต้องจำใจคว้าตำแหน่งรองแชมป์กลับมาครองทั้ง สาม ครั้งเลยทีเดียวนะฮะ ถ้าเราย้อนไปดูเส้นทางของเจ้าวิวกับการแข่งขันที่กรุงปารีสนะครับ ครั้งแรกเนี่ยเป็นรองแชมป์ French Open เมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ เจ้าวิวเข้าชิงเมื่อปี สองพันยี่สิบสี่ ครับ ตอนนั้นเป็นมือ แปด ของโลก เจอกับตัวเต็งมือสองของโลกจากจีนครับฉียู่ฉี รูปเกมในวันนั้นเนี่ย สูสีมากๆครับทั้งคู่ แลกกันแบบแต้มต่อแต้มทีเดียว จนกระทั่งเกมแรกเนี่ยต้องตัดสินด้วยการดิวส์แล้วก็เป็นฉียู่ฉี ที่เฉือนชนะไป ยี่สิบสองต่อยี่สิบ ส่วนในเกมที่สองเจ้าวิวไล่ตาม แล้วก็ ทำคะแนนมาไล่จี้ สิบเก้าต่อยี่สิบ แต่ก็แพ้ไป สิบเก้าต่อยี่สิบสอง พ่ายไปศูนย์ต่อสองเกม ได้ตำแหน่งรองแชมป์ครั้งแรกจากสนามแห่งนี้นะครับ ครั้งที่สองเนี่ยก็คือรอบชิงโอลิมปิกเกมส์ปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครับ เชื่อว่าคุณผู้ฟังคงจะจำกันได้ดีนะครับ เจ้าวิวฝ่าด่านเข้าไปจนถึงรอบชิงชนะเลิศ นับเป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์วงการแบดมินตันไทย ที่เราเข้ารอบชิงได้นะครับ รอบชิงไปเจอกับวิกเตอร์แอ็กเซลเซนแชมป์เก่า โอลิมปิกเกมส์ และปรากฏว่า เจ้าวิวก็พ่ายไป ศูนย์ต่อสอง เกมนะครับแต่ถ้าแต่ก็ถือเป็นการปลดล็อกเพราะว่าเจ้าวิวคือนักกีฬาแบดมินตันไทยคนแรก ในรอบ สามสิบสอง ปีนับตั้งแต่บรรจุแบดมินตันในโอลิมปิก ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง ที่ได้เหรียญมาครองนะครับ ครั้งที่สาม ก็คือรอบชิง World Championship ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ในรายการชิงแชมป์โลก ที่สนาม Adidas Arena ในกรุงปารีส เจ้าวิวมือสามของโลกเวลานั้นครับ เดือนสิงหาคม ที่ผ่านมานะฮะเจ้าวิวนี่ เจอกับฉียู่ฉีมือหนึ่งของโลกจากจีน แล้วก็ปรากฏว่าเกมแรกเจ้าวิวชนะไปก่อน ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า แต่ไปแพ้ในอีกสองเกมครับ สิบต่อยี่สิบเอ็ด และ สิบแปดต่อยี่สิบเอ็ด ได้อีกหนึ่งรองแชมป์ โดยสถิตินี้ทำให้วิวกลายเป็นนักแบดมินตันชายเดี่ยวไทยคนแรกที่เข้าชิงชนะเลิศรายการชิงแชมป์โลกได้ถึงสามครั้ง ก็คือคว้าแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสาม รองแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบสอง แล้วก็ได้รองแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้เรียกว่าถึงเวลาแล้วครับที่เจ้าวิว ต้องวนกลับมาสู่รายการ French Open สองพันยี่สิบห้า สนามแห่งเดิมครับที่เคยทำให้เขาต้องพ่ายแพ้ไปอย่างน่าเสียดาย ก่อนหน้านี้เจ้าวิวเคยให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเมื่อมาแข่งสนามแห่งนี้เนี่ย ยังไม่เคยได้แชมป์เลยครับเพราะได้แค่รองแชมป์มาตลอด แต่สถิติมีไว้ทำลายนะครับแน่นอนว่าพวกเรากองเชียร์ชาวไทยทุกคนก็ เตรียมส่งพลังใจส่งเสียงเชียร์ไปถึงเจ้าวิวครับให้เขาเดินหน้า เพื่อปลดล็อกคว้าแชมป์รายการนี้แล้วก็ล้างอาถรรพ์ ในสนามนี้ ให้ได้นะครับ ก็วันนี้ เจ้าวิวจะลงสนามบ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับ เจอกับ ทาง สู้เวยหวังนะฮะนักแบดมินตันจากไต้หวัน มือยี่สิบเก้าของโลกนะฮะเราก็ ร่วมลุ้นกัน ให้เจ้าวิวสร้างประวัติศาสตร์บทใหม่ให้กับวงการแบดมินตันไทยนะครับหวังว่าจะ คว้าแชมป์ครั้งแรกที่สนามแห่งนี้ให้ได้เสียที นะครับ ก่อนการแข่งขันในช่วงบ่ายสามโมงวันนี้นะครับ Head to Head ที่เจ้าวิวเจอกับนักแบด จากไต้หวันคนนี้ต้องบอกว่า โอ้โหเจอกันมา แปดครั้ง เจ้าวิวดีกว่าเยอะ ชนะทั้งแปดครั้งเลย นะครับแล้วก็เสียไปแค่สองเกมเท่านั้นเองนะฮะ มีสองแมตช์ที่ชนะ สองต่อหนึ่งเกม ที่เหลือนี่ชนะสองเกมรวดหมดเลยครั้งล่าสุดที่เจอกัน เมื่อ เดือนมิถุนายนที่ผ่านมาในอินโดนีเซียโอเพ่นเจ้าวิวก็ชนะไปแบบง่ายดาย สองเกมรวดครับ ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ แล้วก็ ยี่สิบเอ็ด สิบสอง ก็คาดว่า วันนี้ น่าจะเป็นวันที่ดีของเจ้าวิวนะครับรอลุ้นกันได้บ่ายสามโมงสิบนาทีนะครับ ส่วนในประเภทหญิงเดี่ยววันนี้ของเรามีลงสนามหนึ่งคนและปรากฏว่าต้องเจอกับงานหนักทีเดียวครับน้องครีมบุษนันท์อึ้งบำรุงพันธ์ มือสิบเจ็ดของโลกจะลงสนามเจอกับเฉินยู่เฟยครับมือห้าของโลกแข่งขันเวลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบนาทีนะครับเกือบเกือบสี่โมงเย็น รอเชียร์กันได้ แต่ต้องบอกว่าเป็นงานหนักแน่นอนเพราะว่าสามครั้งหลังสุดที่เจอกัน เฉินยู่เฟยนี่ปราบน้องครีม สามครั้งรวดเลยชนะแบบ สองต่อศูนย์เกมทั้งสามครั้งเลยนะครับถ้าย้อนกลับไปครั้งสุดท้ายที่น้องครีมชนะ เฉินยู่เฟยได้ก็เป็นรายการนี้เนี่ยแหละ เมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นะครับครั้งนั้นน้องครีมเฉือนชนะไปสองต่อหนึ่งเกม อ่ามาเจอกันอีกครั้งหนึ่งใน French Open เดี๋ยวดูว่า ผลจะเป็นอย่างไรนะฮะ ชายเดี่ยวของเราวันนี้หนึ่งคนเจ้าวิวหญิงเดี่ยวเป็นน้องครีมที่จะลงสนามนะครับ ส่วน ชายคู่ก็จะมีกิตตินุพงษ์เกตเรนกับเดชาพลพัวรานุเคราะห์ จะลงสนามเจอกับคู่ของไต้หวัน สามทุ่มสี่สิบนาที นะครับ หญิงคู่ของเรา มีหนึ่งคู่นะครับก็จะเป็น เบญญาภาเอี่ยมสะอาดจับคู่กับ ทาง โสพิตา ซาบรีนา เบตเลอร์นะฮะก็วันนี้จะเจอกับคู่ของญี่ปุ่น แข่งขัน สามทุ่มห้าสิบนาที แล้วก็ ในประเภทคู่ผสม บาสเดชพลกับเฟรมสุพิศราจะแข่งตอนบ่ายสาม นะครับ ก็ วันนี้จะเจอกับคู่ของมาเลเซีย ยังมีอีกสองคู่ด้วยกันนะครับก็จะมี คู่ของ เจนิชาสุดใจประภารัตน์นะครับกับรุธนภักดิ์อุบทอง นะฮะ ก็จะเจอกับ คู่ของ ฝรั่งเศสเจ้าถิ่น นะครับคู่นี้นี่ จะแข่งกันตอน สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที นะครับอีกคู่หนึ่งเป็นคู่ของไทยเราที่จะเจอกับคู่ของ เยอรมนีนะครับก็คือทาง ภูวนัทหอบรรลือกิจแล้วก็เบญญาภาเอี่ยมสะอาด นะครับคู่นี้ก็จะแข่งกันตอน สิบหกนาฬิกานะครับก็ติดตามลุ้น นักแบดมินตันไทยกันได้นะครับ ปิดท้ายไปดูเรื่องของทีมลูกยางสาวไทยชุด Asian Youth Games กันบ้างนะครับเมื่อวานนี้ก็ เจอกับเกาหลีใต้ครับในการแข่งขัน Asian Youth Games สองพันยี่สิบห้า ที่กรุงมานามาราชอาณาจักรบาเรน โดยเราก็ เอาชนะ เกาหลีใต้ไปได้อย่างสุดมัน สามต่อหนึ่ง เซตนะครับเมื่อวานนี้ วันนี้เดี๋ยวเราจะลงสนาม สิบห้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ จะลงเล่น เจอกับฟิลิปปินส์ครับนัดที่สองในสาย ดี สำหรับเกมนี้ถือเป็นการแย่งอันดับหนึ่งของกลุ่มนะครับหลังจากที่เอาชนะเกาหลีใต้ทีมร่วมกลุ่มมาด้วยกัน โดยผลงานทีมไทยชนะเกาหลีใต้สามต่อหนึ่งเซต นะฮะ ซึ่งนักกีฬาของเราชุดนี้ก็จะมีอย่างสุภาวดีพันวิไล วิสรุตาเสงนาณัชยาทาแฮสรุตยา เอะอะนภัสสรพุ่มนินณัฐวรรณผาดไทยสงฆ์กรกนกชาบำเน็ต ปันธิตาคงนอก ณัฐริกาวสารสัสิธรเจตตะศศิวิมลจงจิตแล้วก็สิริการดาใจดี นะฮะก็มีถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube Channel ของ Stadium ที เอช นะฮะก็ติดตามชมการถ่ายทอดสดกันได้ นะฮะบ่ายสามโมง สามสิบนาทีนะครับ เอาละครับ เวลาของเกาะกระแสกีฬาไทยวันนี้หมดแล้วนะครับ สิบสองนาฬิกาห้าสิบเก้านาทีแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามด้วยนะครับพรุ่งนี้กลับมาเจอกันใหม่ เที่ยงครึ่งเป็นต้นไปทาง เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า กับผมนนท์รัศมีวิมลดารากรนะครับส่วนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
เกาะกระแสกีฬาไทย ดำเนินรายการโดย นนท์รัศมี เต่าน้อย อัชราเชิดชู และเจ๋งทรงศักดิ์
ฟังออนไลน์ที่ เอฟ เอ็ม เก้าสิบเก้า active radio com Facebook YouTube FM เก้าสิบเก้า ActiveRadio ติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก เจ็ด สาม หก